สวัสดีวันหยุดกันค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้บีก็กำลังเดินทางไปที่สวนน้ำมีน้ำมีนาจังหวัดนครนายกนะคะ จะไปเล่นสวนน้ำกันพาเด็กๆไป เล่นสวนน้ำ ถึงกันแล้วค่ะทุกคนสวนน้ำมีน้ำมีนา นครนายกจ้าไปเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรเข้าข้างในกัน สวัสดีค่ะ
ลูกค้ามากี่ท่าน
มาสามค่ะ
เป็นผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง
จ้ะ
เป็นทั้งหมดแปดร้อยหกสิบบาท อันนี้น้ำเปล่าแถมฟรีตามโปรโมชั่น
ค่ะ ผู้ใหญ่ราคา
ตอนนี้ราคาผู้ใหญ่สามร้อยยี่สิบค่ะ เด็กสองร้อย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตรับ
ขอบคุณมากค่ะ จ้า ขอบคุณมากค่ะ ไปกัน ชิ เข้ามาซื้อบัตรแล้วเรียบร้อย มีจะมีโปรโมชั่นนะคะทุกคน แล้วก็จะให้น้ำแถมน้ำด้วย น้ำหนึ่งขวดต่อหนึ่งคน เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ไปหาที่นั่ง ชุดเขาก็ไม่ได้จำกัดนะว่าต้องเป็นชุดว่ายน้ำอะไรขอแค่แบบว่าเป็นชุดที่ไม่มีกระดุมอะทุกคน เดี๋ยวไปหาที่นั่งกัน ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนน้ำมีน้ำมีนาจังหวัดนครนายกอ่าเป็นไง อยากให้ดูบรรยากาศมากเลยค่ะทุกคนค่ะ อยากให้ดูบรรยากาศรอบๆว่าบรรยากาศดีแค่ไหน สำหรับค่าเข้านั้นผู้ใหญ่ สามร้อยยี่สิบ เด็ก สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะทุกคน ก็คือเล่นได้ทั้งวัน บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็ ฝนเพิ่งจะหยุดตกไป ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อย ก็ไม่ร้อนมากนะวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเนี่ยดูมีสไลเดอร์ใหญ่ด้วย สไลเดอร์ยักษ์ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบไหมเครื่องเล่นเยอะเลย เด็กๆมาปล่อยจอยสนุกกับการเล่นน้ำ ร้านอาหารจะอยู่ตรงโซนฝั่งโน้นนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆเล่นน้ำกันดีกว่าทุกคนไป
สวัสดีค่ะ ขณะนี้จากเครื่องเทียมเริ่มเปิดให้บริการแล้วค่ะ ขณะนี้จากเครื่อง
ชื่อแดน ไปโดดอันนี้ลงมาสิ ไปโดดลงมา เป็นยังไงบ้างคะทุกคน น่าสนุกไหม ของเครื่องเล่นเยอะมาก แล้วแบบ แล้วที่สำคัญวันนี้อากาศดีด้วยนะ เพราะว่าฝนตกลงมาใช่ป่ะ อากาศดีไม่ร้อนเกินไป เดี๋ยวเราไปโดดน้ำสนุกสนุกกัน ไปกันเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวเขาจะลงมา รอลุ้นว่าจะลงสไลเดอร์สีอะไร เรื่องความปลอดภัยไว้ใจได้นะคะ แล้วก็มีพี่ๆทีมงานคอย save ความปลอดภัยของเด็กๆ นี่พี่พลอยมาแล้ว มาแล้ว พี่พลอยกับน้ององศาครับมาพร้อมกัน
เดี๋ยวไปเล่นอันนี้กันนะครับ นี่นะคนมาถึงแล้วโคตรสูงโคตรเสียว
รอรับด้วย
ว่ายว่ายมา จะไปเล่นสไลเดอร์ สไลเดอร์สูงสูงยาวๆนะ เดี๋ยวพาไปเล่นสไลเดอร์
เราจะ ไปเล่นสไลเดอร์กัน ที่ ข้างบนสุด รอก่อนแต่แต่แต่
เมนูรอเด็กเล่นน้ำ คนรอก็หิวนะคะ ขออนุญาตเติมพลังก่อนนะ ก็ ร้านอาหารด้านนี้เลยค่ะทุกคน อาหารอร่อย confirm อันนี้ลองท้องไว้ก่อนรอเด็กๆ ตอนนี้พี่สั่งมาเป็นข้าวไข่เจียวกุ้งเฟรนช์ฟรายแล้วก็ตำถาด
เติมพลังอ่ะเด็กๆอร่อยไหม
ก็เป็นไฟ dip
ค่ะ
เอาเอาชีสนะคะพี่
ชีส dip นะคะ
ชีส dip
เดี๋ยวขออนุญาตทวนรายการนะคะยำมาม่าหมูสับข้าวไข่เจียวกุ้งเฟรนช์ฟรายชีส dip ค่ะ ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
นี่รอบแรกเหลือแค่ซากแล้ว แล้วก็ไปจัดรอบสองมา จัดสองรอบไปเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำมากค่ะทุกคน ฝนตก
ว้าว น้องฝนก็มาแล้ว เอาไงดีล่ะคะทีนี้ทุกคน ถ้างั้นบีก็ขอโบกมือลาบ๊ายบายนะคะทุกคนไว้พบกันใหม่ เดี๋ยวรอติดตามชมนะว่าคลิปหน้าบีจะพาทุกคนไปที่ไหนกันบ้าง ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กด subscribe กดคอมเมนต์รัวๆๆกันเลยจ้า